โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม เจ็ดบาปอย่างเช่นเคยครับและสำหรับคลิปในวันนี้ผมก็ยังคงอยู่ใน พี วี พี Mode Chaos นะครับซึ่งทีมที่ผมจะมาเล่นเนี่ยเพื่อนๆจะเป็นทีม Happy Hell จังเลี้ยงหมูนะครับ <laughs> ก็สำหรับสมาชิกในทีมวันนี้นะครับจะมีเป็นน้องเฮลจังวายคุง Hawk กับ Oslo แล้วก็ sup ตำแหน่งสี่ใช้เป็น guild ทันเดอร์เขียวนะครับคอนเซปต์ทีมนี้นะครับง่ายมากเป็นทีมสายถึกยืนเคาน์เตอร์รอสวนศัตรูนะครับด้วยไม้ตายแล้วก็ passive ของเฮลจังนะครับ เพราะเอกลักษณ์ของเฮลจังสามารถมอบเอฟเฟกต์ต้นตอความเจ็บปวดให้กับศัตรูเป็นเวลาสอง turn ตามจำนวนพวกพ้องที่ได้รับ damage จากการใช้ skill ใน turn ศัตรูนะครับซึ่งไอ้ต้นตอความเจ็บปวดอันนี้เนี่ยทำให้ศัตรูได้รับ damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อจบ turn จะสร้าง damage เพิ่มเติม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถเก็บ stack ซ้อนทับได้สูงสุดทั้งหมดห้าครั้งด้วยกันนะนั่นหมายความว่ายิ่งศัตรูตีเข้ามาศัตรูเนี่ยจะเป็นคนเจ็บตัวเองเพื่อนๆก็สำหรับอาหารที่กินนะครับอันนี้เนี่ยเอาจริงผมก็คิดเยอะอยู่ว่าจะกินเป็นอะไรดีนะเอาจริงมันได้หลายแบบมากเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นอาหารไม้ตายนะครับเพิ่มหลบเพิ่ม defense นะครับในสามอย่างนี้ผมว่ากินอะไรก็ได้นะขึ้นอยู่กับสไตล์ที่เราจะเล่นเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมขอลองกินเป็นอาหารเพิ่มเกรดก่อนละกัน ก็ถ้ามัน work ผมก็กินไปยาวๆแต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ work ผมอาจจะเปลี่ยนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนๆอีกทีนะอ่ะโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้กันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัยผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับเพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับเพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับตามค่าเงินของแต่ละวันนะแต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอเคครับมาเรามาเจอทีม ทีมอะไรวะเนี่ย <laughs> ทีมลูกผสมนะครับลูกผสมแบบโคตรๆเลย อ่ะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารวมเฮลจังนะครับทีมเขาเหมือนจะไม่มีตัวไอ้นี่นะ อ่ะหวดไปครับ
救ってあげる。
ไม่มีตัวลดเกรดนะครับ
終わりよ。
โอเคหลบหลีกไม่เป็นไร ลดเกรดเนี่ยมีลิเลียแต่ว่าลิเลียมันต้องรวมสองใบ ซึ่ง โอ้โหเดี๋ยวเขามีรวมเว้ยอย่าบอกว่ามีลดนะ <laughs> มีลดที่เซ็งเลย
今ここに降臨せよ。
โอ้โหมีอดทนได้ไหม เอออดทนครับ <laughs> stat ตัวเก่ามันอย่างนี้แหละเพื่อนๆ damage มันไม่มีนะ ก็มา ดูครับว่าจะเก็บได้หรือเปล่านะไปเลย ลาก่อน กลิ้ง เรียบร้อยครับยกเพลงนะครับ โอเคศัตรูยอมครับ
罪は隣にある。
โอเคครับมารอบนี้เรามาเจอทีมโอ้โหเซลดิสโอ้โหเซลดิสแพ้เพื่อนๆเซลดิสเราแพ้มาก คือทีมเซลดิสเนี่ยพูดตรงนะถ้าไม่กินหลบมาแล้วโดนโจมตีฮิตแรกคือจบเลยครับแต่ถ้าเรารอดฮิตแรกไปได้ก็คือฝ่ายตรงข้ามจบเหมือนกัน โหดูดิ มันจะรอดได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยรอด เดี๋ยว <laughs> ถามจริง เดี๋ยวจะบอกว่าเซลดิสคนนี้อ่อนมากเพื่อนๆคือผมไปเจอมานะเขาใช้การ์ดเฉาะหัวใบเดียวอะคือตายแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวอันนี้ไม่ตายคืออะไรวะเนี่ย แล้วก็มา ไปเลยครับ เอาชัวร์นะเอาชัวร์ เออ เจาะไป แตกแน่นอนเซลดิส
終わりよ。
โอเค หวดไปครับ เราต้องทรมานเขาหน่อยเออมาทำกับเฮลจังเรียบร้อย มาเหลือสองหน่อ ข้างหลังเป็นโดรนะครับไม่เป็นไร สองตัวที่เหลือเขาเนี่ยคือมันเป็นตัวค่อนข้างเก่าเพื่อนๆ stat มันไม่ค่อยดีนะผมว่าเราน่าจะได้เปรียบเยอะเลย สู้หมูไม่ได้แน่นอน เออไม่เข้าครับ <laughs> ขโมย stat ไหมขโมยถูกต้องนะครับ จัดไปเรียบร้อยศัตรูยอมครับ ก็มาครับเดี๋ยว เอาจริงๆนะ <laughs> ผมไม่เข้าใจทำไมตอนนี้เซลดิสมันฮิตใช่ไหม เซลดิสกันรัวๆคืออะไร โอ้โหแล้วเราน่าจะเก็บยากเดลีลีเขาเขามีตั้งท่านะครับ งานจะเข้าเราไหมเนี่ย ที่เงียบนี่ไม่ใช่อะไรนะครับลุ้น <laughs> ลุ้นว่าจะเป็นยังไง โอเคมาแล้วครับตั้งท่า เฮ้ยเดี๋ยวเขาไม่เอาเซลดิสเฉาะตาแรกเว้ย อ่ะโอเคได้ครับมา เดี๋ยวเราจะพยายามลองเก็บ เด ดี เอ ดี ดูนะ มีทามิเอลนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขยับ โอ้ยลำบากใจเลยแบบนี้เอ้าโอ้โหไม่ได้ด้วย ต้องใช้การ์ดด้วยถึงจะได้เกรด อ่ะหวดไปครับไม่เป็นไร
終わりよ。
ไหวโกงสวาน เออแรงอยู่ ก็มา เดลีเอลิ ปวดหัวเลยนะตัวเยอะยุ <laughs> โอ้โหเหมือนเขามีอีกอะเหมือนเขามีอีกอะ เออไม่เข้าเท่าไหร่ครับ อาจจะพอไม่มี debuff เท่าไหร่มั้งทีนี้ เออสวยไม่ตายเยี่ยม นั่นไงไม่มีแล้วครับ อ่ะทีมนี้ข้อเสียนะเดเบตไม่พอปิด ไปเลยครับ คิดนักใช่ไหม ดูดดูดก่อนดูดเกตตาหน้าฮอกจังผมพร้อมอันติด้วย มา ขิดแน่นอนเรนโซ เรียบร้อยสามแสนเน้นๆครับไม่ต้องขยับการ์ดอะไรนะ อ่ะโดนระงับไม้ตายนะครับของโดรนะ สอง turn ไม่เป็นไร โอ้โหโดนลดเกรด แต่คือ damage <laughs> เอาจากไหนก่อนทีมนี้ โอเค เรียบร้อยครับศัตรูยอมนะ ก่อมาครับตาสุดท้ายนะครับ เรามาเจอทีมมนุษย์นะครับป่าเขียวนะ โอเคป่าเขียวอาจจะได้อยู่เราไม่มีตัวสีฟ้าเพื่อนๆแต่ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างเสียเปรียบนะ เทอร์รี่เนี่ยน่าปัญหาเพราะว่าเขาตีลดเกรดได้นะครับ ป่าเขียว เอาจริงกลัวจังเลยเดี๋ยวผมรีบเก็บเกรดเลยดีกว่า เฮลจังนะครับหนึ่งใบ แล้วก็ขยับ อืม ยังไงเขาก็ลดเกรดมา อ่ะหวดอาเธอร์ไปก่อนแล้วกัน โอเคเรียบร้อยอาเธอร์ไปแล้วหนึ่ง เทอร์รี่นะครับเคาน์เตอร์ <laughs> เคาน์เตอร์ที่ไม่มี damage ต่างกับเบลเดอร์โคตรๆอันนี้ตัวแบบ อายุต่างกันกี่ปีก็ไม่รู้นะเทอร์รี่กับเบลเดอร์เนี่ย โอเค เดี๋ยวเขาน่าจะหวดลดเกรดเรา เฮลจังนะครับรับ damage ได้อยู่โอเค โหแต่ป่าเนี่ย เดี๋ยว my god เรียบร้อย <laughs> ศัตรูยอมครับโอ้โหเกือบขีดนะขีดเดียว โอเคครับก็สำหรับคลิป พี วี พี Happy Hell จังเลี้ยงหมูวันนี้ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับทีมนี้นะครับเอาจริงที่เฮลจังมันโหดมากๆเนี่ยก็พอเฮลจังเขาได้อัปเกรดวัตถุศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วด้วยนะส่วนไวคุงกับ Hawk จังของเราเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับ combo นี้เป็นอะไรที่โกงมากๆใน พี วี พี โหมด Chaos ตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วนะแล้วประเด็นคือไวคุงเนี่ยเพื่อนๆเป็นตัวแจกฟรีด้วยนะครับถ้าใครที่ไม่รู้นะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้ครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
使命を抱えてるただそれだけのこと悩むのはもうやめたさざ波の音に癒されてく奇跡を運ぶ風の音時を。